คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
Status Luna Classic วันนี้นะครับก็มียอด Staking มากถึง หนึ่ง trillion กับอีก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน LUNC นะครับ โดยวันนี้มีการ Staking เพิ่มไปมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้าน LUNC กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Transaction นะครับก็ยังคงอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน อยู่นะครับ ก็ยังคงมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะ หลักๆแล้วก็มีการถอนไปเนาะออกจาก chain นะครับ เจ้าตัว Luna Classic นะ เพียงแค่ สองร้อย ล้านเองนะครับ นอกนั้นจะเป็นการฝากเพิ่มนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แล้วก็มีการ redelegate บ้างเป็นเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นการโยกย้ายกันไปมานั่นเองนะครับ ส่วน Top Validator ในการ Staking ในวันนี้นะครับเป็นคุณ Happy Catty Crypto นะ ก็มีการ Staking เพิ่มไปถึง สามร้อย ล้านนั่นเองนะครับ ก็ One Star อีก สองร้อยเจ็ด นะครับ ตามมาด้วย All Node นะ แล้วก็ Burn and Build นะครับ ก็ตามลำดับนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีการใช้งานกันพอสมควรและมียอด Staking เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็โอเค เรามาดูเจ้าตัว Supply กันบ้างนะครับ Supply ของ Luna Classic นะครับ เมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด นะ มีการ burn ไปมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน LUNC กันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เริ่มมีการ burn หลักร้อยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ยิ่งมีคนถอนเข้าถอนออกซื้อกันบ่อยนะ แล้วก็โยกเงินกันไปมานะ ยิ่งเกิดค่า tax นั่นเอง พอเกิดค่า tax ก็มีการ burn จังหวะการทำธุรกรรมนั้นๆนั่นเองครับ ยิ่งมีการโอนก้อนใหญ่ๆ ก็ยิ่งมีการ burn เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็มีการ burn ไปแล้วมากถึง เก้าสิบสี่ ล้าน LUNC แน่นอนครับ คืนนี้น่าจะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านแน่นอนครับสำหรับ burn LUNC นะ ก็ burn ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก็หวังว่าจะลดเจ้าตัว Total Supply ลงได้นั่นเองนะครับ ส่วน แอล ยู เอ่อ ยู เอส ที ซี นะครับ เมื่อวานมีการ burn ไปมากถึง สามหมื่นห สองร้อยหกสิบห้า ยู เอส ที ซี นะครับ อาจจะขออ่านชื่อผิดไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับ แล้วก็ณเวลานี้นะครับก็มีการ burn ยู เอส ที ซี ไปแล้วนะครับถึง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ที ซี นะครับยังไม่ทะลุหลักหมื่นนะ ก็หวังว่า ยู เอส ที ซี จะมีการ burn ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว ratio นะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ามีการเข้ามา staking เพิ่มนะครับ ก็พยายามไต่เขาขึ้นมานั่นเองหลังจากย่อลงมานะครับสำหรับเจ้าตัวยอด staking เหล่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีการ staking เพิ่มอย่างต่อเนื่องเนาะในเมื่อราคามันร่วงลงเพื่อนๆซื้อขายกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาไป staking ไว้นะครับ ระหว่างรอมูลค่ามันกลับขึ้นมานั่นเองเนาะก็ดีกว่าถือไว้เฉยๆนะ <laughs> โอเค เรามาสู่เนื้อหากันดีกว่านะ เกี่ยวกับ Commonwealth นะ เนื้อหาเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับ แล้วผมมีเวลาอ่านเพียงแค่นิดเดียวเนาะ ก็เลยขอดูกันคร่าวๆ และดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ ก็มีทั้งสองอย่างนะวันนี้ก็คือกรณีลบภาษีการเผาไหม้นะทั้งหมดให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการส่ง LUNC ที่อยู่ใน Centralized Exchange นะครับ ก็ไปยัง Blockchain และเผามันนั่นเอง ก็เป็นแผนการ Re-peg หรือแผนการ burn เจ้าตัว LUNC อีกนั่นแหละครับ <laughs> ก็พยายามหาแผนเรื่อยๆนะเพื่อ support เจ้าตัว LUNC และ ยู เอส ที ซี นะครับ ให้กลับมาสู่มูลค่าที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับ ก็จากสังเกตใน Commonwealth นะหรือว่าทีมนักพัฒนาหรือ Dev ต่างๆ รวมถึง Validator นะครับ ที่เข้ามาโพสต์กันในชุมชนถี่ขึ้น เกี่ยวกับทั้งแผนนั่นแผนนี่ ฉันมีแนวคิดแบบนี้ ฉันมีแนวคิดแบบนี้ แล้วทุกคนเห็นเห็นด้วยว่ายังไง ควรไปทำเป็น proposal ไหม ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าทุกคนเริ่มพยายามที่ต้องการให้เจ้าตัว LUNC และ ยู เอส ที ซี เนี่ยพัฒนาขึ้นหรือว่าทันชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีเนาะก็ถือว่าเห็นการเติบโตนะ ถึงแม้ใน Twitter เองหรือว่าในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในแพลตฟอร์ม X นะครับ ที่เขาพูดคุยกันตอนนี้นะครับ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะ ตามเหมือนละครช่องเจ็ดนะ <laughs> ตบตีกันบ้างนะ สุดท้ายแม่งก็ได้กันนะ อืมก็หวังว่า Luna Classic กับ ยู เอส ที ซี จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ หนึ่งปีผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเผา LUNC ด้วย ภาษีนะครับ ก็ยังคงไม่กระเตื้อง เท่าไหร่นะ เขาบอกว่ายิ่งทำให้ วาฬต่างๆนะครับ เข้ามาใช้งานน้อยลงด้วยซ้ำนะ เพราะว่าค่า tax burn นั้นค่อนข้างสูงนะ สังเกตดูว่า Binance burn เขา burn มากกว่า tax burn ด้วยซ้ำนะครับ ถึงแม้ Binance จะ burn เดือนละพันล้าน นิดเดียวนะครับ แต่ tax burn ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ยังน้อยกว่า Binance burn ที่จริงแล้วการที่ chain ควร burn เยอะกว่า Exchange ด้วยซ้ำนะ ถ้ามันมีการใช้งานได้ดีนะครับ chain ควร burn ได้มากกว่านะ โดย เขาบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาถึง สองร้อย ปีขึ้นไปในการเผาอุปทานนะ ถ้ายังทำแบบนี้อยู่นะครับ ก็ เพื่อนๆรอไหวไหมสองร้อย ปีเป็นผมก็ไม่ไหวนะ สองร้อย ปีนี่น่าจะเป็นกระดูกเป็นเถ้าไปหมดแล้วเนาะเนี่ยจะเกิดใหม่สองรอบแล้วอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ เนี่ยแหละครับ ก็เลยมีแนวคิดขึ้นใหม่เนาะว่า ทาง Exchange ต่างๆ เขาก็ไม่อยากเข้าร่วมแนวคิดนี้เท่าไหร่นะเรื่อง burn tax burn ที่มันแพงๆ อย่างเช่นว่า tax burn หนึ่งจุดสอง tax burn หนึ่งจุดห้า tax burn ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ ก็ใช่แล้วครับ ยิ่ง tax เยอะเราก็ไม่ใช้ใช่ไหมเหมือนเราจะโอนไปยัง เหมือนเราจะโอนไปกระดานเทรดข้างนอกที่ไม่ใช่กระดานเทรดไทยเราก็ยังเรียกเหรียญที่เสียค่า fee เขาเรียกว่าค่า fee เนาะค่าแก๊สนั่นเองนะที่ต่ำที่สุดอย่างเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี บ้างเหรียญอะไรพวกนี้บ้างเนี้ย เราจะโอนไปเราคงไม่โอนเป็น ยู เอส ดี ที นั่นเองเพราะว่าค่า fee ค่อนข้างแพง ก็โอนทีเสียตังค์สามสิบบาทเงี้ยหนึ่งเหรียญเงี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญก็สามบาทใช่ไหม แต่บางเหรียญน่ะเราโอนไปไม่รู้จะกี่ร้อย ยู เอส ดี ที อ่ะกี่ร้อยดอลลาร์อย่างเงี้ย เราเสียไม่ถึงสามบาทเลย หนึ่งบาทก็ไม่ถึงเนี่ยบางเหรียญนะบางเหรียญก็สามสิบตังค์ <laughs> เออนั่นแหละก็ถือว่าถูกมากๆนะครับเขาก็จะไปโยกย้ายใช้เหรียญที่ มีค่า tax ค่า fee ที่ถูกนั่นเองนะครับโดย คุณซีซี่นะครับที่กล่าวว่านะ การผ่านข้อเสนอที่ เทียบได้นั้นสถานการณ์นี้แต่ละประเทศหรือว่าประเทศหนึ่งก็ขึ้นภาษีขึ้นตามประเทศอื่นๆนะก็ทำให้ คนเขาไม่ค่อยใช้งานนั่นเอง หรือว่าสภาพคล่องนั้นลดลง นะครับโดยส่งผลให้นะตอนนี้นะถ้าเหมือนที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรายังมีการ burn แบบนี้ต่อนะเราจะใช้เวลา มากถึงสองร้อยปีในการเผาอุปทานทั้งหมดนั่นเองนะครับก็ รอไปเถอะครับ <laughs> ก็ไม่ไหวเนาะเขาก็เลยมีโครงการและความคิดริเริ่มนะที่จะเสียสละการเผา LUNC มากกว่าภาษีการเผาไหม้นั่นเองนะครับ โดยตามที่เขาระบุไว้นะครับ การภาษีในการเผาไหม้นะครับ สามารถเผาได้เพียง ยี่สิบห้าจุดสี่ billion นะ LUNC ในขณะที่ความคิดที่เขาริเริ่มการเผาไหม้ ที่เหลือนั้นสามารถเผาได้ถึง สี่สิบสี่ billion LUNC นะครับ ซึ่งมากถึง สี่สิบ เออ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจำเป็นต้องพูดถึงนะครับ ส่วนภาษี ที่เผาไหม้นั้นยังคงขาดในเรื่องนี้อยู่นะครับ ซึ่งเขาได้พูดถึงอะไรบ้างนะ เขาก็กล่าวถึง Binance นะครับ แล้วก็คุณ dev ต่างๆนะ หรือว่า Validator ต่างๆ ที่เขา support หรือว่า DApp ต่างๆ ที่ support ในเรื่องการ burn นะ ยังมีการเผาได้มากกว่า เจ้าตัว tax burn อีกนะครับ ถึงแม้ การใช้งานของในแต่ละ DApp เนาะอาจจะไม่เท่ากับการใช้งาน on chain ทั้งหมดนะ ปริมาณการใช้งานมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เข้าไปใช้แอปตัวนี้ บางคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปใช้แอปตัวนี้นะ แต่การที่เขามาเสียภาษี tax burn นั้นเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ มันเยอะกว่าหลายเท่าอยู่ละ แต่กลับได้ค่า burn หรือว่าค่า tax น้อยกว่า มากๆนะ กว่าครึ่งต่อครึ่งนั่นเองนะครับ โดยก็มีความคิดนะที่จะ เอ้ยไหนๆมันได้น้อยแล้วเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยดีไหมเนี่ยในนี้นะครับ ก็ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เออไหนๆคุณจะใช้แล้วคุณมาใช้ให้เยอะๆไปเลย พอใช้เยอะๆปุ๊บคราวนี้เกิดอะไรขึ้น มันมีถึงแม้เก็บน้อยนะครับ เศษสตางค์เศษนิดเดียวเนี่ยพอมันใช้หลักทีละล้าน transaction เป็น สิบ ล้าน transaction เนี่ยไอ้นั่นแหละครับ รวมๆกันแล้วก็มันเยอะนะครับอ่าเขาเรียกว่า อะไรกินน้อยแต่กินเยอะกินนานอ่า น้อยแต่นานนั่นเองนะ ถ้ากินทีละเยอะมันได้กินครั้งเดียว <laughs> ก็คิดง่ายๆ ส่วน เซกหรือว่า Exchange นะครับ จะไม่ใช้ภาษีการเผาแบบ Off Chain อ่า นี่เขาก็พูดถึงเนาะทาง Exchange เนาะ ว่าตัวอย่างเช่น คุณซีซี่นะครับ เขาก็เผาของเขาเอง เขาหาแนวทางการเผาของเขาเอง โดยเขาไม่ได้เผาผ่าน เอเอเขาเรียกว่าบน chain นะครับ เหมือนที่คุณซีซี่เขาเผาให้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าทำไม Binance burn มากกว่า chain นั่นเองนะ เพราะว่าเขาก็เก็บค่าภาษีค่า tax ตามปกติของเขา แล้วเขาก็เอาครึ่งหนึ่ง ของ ภาษีหรือค่าแก๊สของเขาเนี่ยมาเผาเป็น LUNC นั่นเองซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่า chain ด้วยซ้ำนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับ คุณซีซี่นะ ไม่ได้ล่าสุดหรือว่าอาจจะเป็นข่าวเก่านะครับ เนี่ยตั้งแต่ September แล้วอะวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ตอนนี้อะไรแล้วล่ะ <laughs> เดือนอะไรแล้วภาษาอังกฤษอ่ะ เออ นั่นแหละครับ เขาได้บอกว่าอ่า try don't อ่า เลวร้ายนะครับ is want อ่า won't work นะครับ well at not going to trade นะ with หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ วาฬทั้งหลายเขาไม่ค่อยชอบนะครับสำหรับภาษีที่มันเยอะๆนะ เขาจะชอบที่มันถูกๆมากกว่า ถ้าวาฬผู้ที่ ถือครองเงินหรือว่าทำธุรกรรมเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เขาเจอค่าภาษีเข้าไปแล้วเขาก็ไม่เอาแล้วครับ รู้สึกว่ากว่าเขาจะได้กำไรนั้น เป็นระยะเวลานานนะ โดยเขาได้สรุป ว่านะครับ ฉันเชื่ออย่างแท้จริงว่า LUNC เนี่ยอาจกลายเป็นห่วงโซ่ที่มูลค่า หลายพันล้านดอลลาร์อีกครั้งได้นะ และสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะ แม้จะมีอุปทานในปัจจุบันเยอะเพียงใดนะครับ แต่ฉันมีความกังวลว่าจะไม่เกิดขึ้นในขณะที่เรายังมีผลเสียเกี่ยวกับภาษีการเผาแบบนี้นะครับ เขาเลยพิมพ์ต่อนะครับว่าเงินชอบไปในที่ที่ภาษีต่ำๆหรือไม่มีภาษีเลย ฉันกลัวว่าเราเก็บภาษีการเผาไหม้ LUNC ไว้ มันจะอ่ามันถ้าเรา ยังใช้การเก็บภาษีที่ปริมาณมากอยู่ณตอนนี้นะครับ มันจะเหมือนกับว่าเราได้ ทำการลดสภาพคล่องตัวเองออกไปนั่นเองนะครับ ก็ทำให้วาฬต่างๆก็ไม่เข้ามาใช้ เราจะพลาดรถบัสที่เรียกว่าสภาวะตลาดกระทิง นั่นเองนะ ก็มันจะทำให้ขาขึ้นของ LUNC ไม่ขึ้นตามชาวบ้านชาวช่องเขา เขาขึ้นเขามูลกันแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาแดงใช่ไหม เขาล่วงเราล่วงนะ เราล่วงตามเขาหมดเลย แต่พอเขามูลหรือเขาพุ่งเนี้ย เรากลับไม่ได้พุ่งไม่ได้มูลกับเขาด้วยนะ ก็เลยทำให้ นี่เป็นหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้ LUNC นั้นไม่ได้ไปสู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะ ก็นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับของ ใครเอ่ย ของคุณ โอ้จรวดด้วย LUNC นะ Rocket นะครับ น่าจะ Rocket แหละที่แปลว่าจรวดเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ พอใช้ได้พอสมควรนะครับ ยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมี proposal นี้ออกมาหรือเปล่านะ ถึงอาจออกมาก็อาจจะมีหลายๆท่านไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะได้รับประโยชน์จากการที่ เขาได้รับ tax ตัวนี้หรือเปล่านะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูเนื้อหานะครับของใน Commonwealth กันต่อนะครับ เกี่ยวกับการส่ง LUNC ที่มีอยู่ใน เซก นะครับ หรือว่า Decentralized Exchange นะครับ ไปยัง Blockchain นะ เพื่อที่จะทำการเผานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเนื้อหานี้จะพูดถึงอะไรบ้างนะ ผมก็ดูคร่าวๆ แวบๆนะครับ เขาได้พูดถึงการเขียนโปรแกรมต่างๆเนาะ เกี่ยวกับการ burn นะ โดยเขาจะทำการทดลองกับโทเค็นนะ ซี ดับเบิลยู สองศูนย์ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับในก่อนหน้านี้นะ ในของเจ้าตัว Terra เอส ดี เค หรือ Cosmos นะครับ แล้วก็เขาอยากปรับปรุงใหม่นั่นเองนะครับ โดยเขาจะทำอะไรด้วยการเปิดการแลกเปลี่ยนตลาดอีกครั้งนะครับ เราต้องการกลไกหรือโปรโตคอลเพื่อลบ LUNC ที่อยู่ใน Centralized นะครับต่างๆนะครับ และส่งไปยังบล็อกเชนของเราโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ <laughs> กับมนุษย์ หรือว่าโดยไม่ต้องสนใจใครนะ โอนไปเลยนั่นเองนะครับ สิ่งที่รับประกันการเผาไหม้ LUNC นะครับ ที่เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เป็นวิธีที่ประหยัดกว่า ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเผาเงินเหมือนที่ทำมาในทุกครั้งในปัจจุบันนะครับ ก็คิดง่ายๆก็คือ เหมือนพอมีค่าแก๊สปุ๊บก็ยิงตรงไปหากระเป๋า burn อะไรเงี้ยของใน Exchange ต่างๆนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องไปเสียเวลาส่งมาให้เราอ่ะ อืม พอเกิด transaction ทุกที่หรือเปล่านะ น่าจะประมาณนี้นะ ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือทุก transaction นะครับ ทั้งหมดของ LUNC นะครับ จะถูกส่งไปยัง chain นะครับ หรือว่าบล็อกเชนของ LUNC นะครับ เผาโดยอัตโนมัตินะครับ โดยการที่เขาเผานะครับ LUNC จะถูกเปลี่ยนเป็นนะเราจะเปลี่ยน LUNC เป็น ยู เอส ที ซี โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่งไปเผานั่นเองนะครับ แล้วก็มีการประกันเงินด้วยนะ ซึ่งนี่เป็นการรับประกันมูลค่าเงินดอลลาร์เสมือนนะครับ เสมอ <laughs> และไม่เผาดอลลาร์อย่างที่เป็นอยู่ แต่เขาจะเผาเหรียญแทนนะครับ เขาจะไม่ขายเป็นเงินออกมาแล้วก็เผาอีกทีนะครับ ก็ส่งได้เท่าไหร่ก็เผาเท่านั้นนะครับ โดยครั้งที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะสร้างโปรโตคอลที่ทำการแลกเปลี่ยนโดยอัตโนมัติออกมานะฮะ หลังจากนั้นก็เราจะไปต้องสร้างกระเป๋าเงินชุมชนนะ หรือสร้างพูลสำหรับสิ่งนี้เท่านั้นนะครับ ทุกครั้งที่กระเป๋าเงินที่มีมูลค่ามากกว่าหรือว่าเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ใน LUNC นะครับ โปรโตคอลจะถูกดำเนินการนั่นเองจะถูกส่งไปเผานะครับ ก็คิดง่ายๆก็ pool เนี้ยครับมันมีเหมือน ถังเหมือนแท้งอยู่แท้งหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อขายโอนอะไรกันก็ตั้งก็ต่างๆนานานะจะ swap เหรียญไปมานะครับ ทุกค่าแก๊สทุกอย่างนะครับ จะไหลไปรวมกองอยู่ที่แท้ง แท้งนี้นะครับ พอแท้งนี้ปุ๊บอ่ามันครบร้อยปุ๊บเผาทิ้งอ่ะสะสมใหม่เติมเติมเติม ให้ครบร้อยดอลลาร์ก็เผาทิ้งอ่ามันจะเป็นการเผาทุก ทุกๆหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็เราจำเป็นต้องใช้ Binance เอ พี ไอ นะ แล้วก็แต่คุณบิลโบนะแบงกิ้นเตือนฉันว่าไม่ปลอดภัยสำหรับบุคคลที่เก็บกุญแจไว้ นั่นเองนะ ก็คิดง่ายๆ ถ้ามันมีคนโจมตีตัวเนี้ย หรือว่าเจาะระบบนี้ได้เงินที่เอาไปเผากลายเป็นว่าเงินตัวนั้นเข้ากระเป๋าคนอื่นนั่นเอง โดยคุณแบงค์เออบิลโบนะ ก็เตือนนะครับว่าผู้ที่คิดในโปรเจกต์นี้นะครับว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ โดยโครงการบน Binance นะครับ เพื่อขอให้พวกเขาสร้างกำแพง ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้นะ และพวกเขาทำการแลกเปลี่ยน จาก ยู เอส ที ซี เป็น LUNC หรือ LUNC เป็น ยู เอส ที ซี นะครับ และส่งไปยังกระเป๋าเงินชุมชนโดยอัตโนมัตินะ โดยต่อมานะครับ ทางชุมชนจะต้องอนุมัติจำนวนเงินทุกเดือนเป็นดอลลาร์สหรัฐตัวอย่างเช่น สองร้อย เค หรือว่า สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ เพื่อส่งไปยังกระเป๋าเงินโปรโตคอลนี้ เนื่องจากเป็นการแลกเปลี่ยน มันนะครับ ในการทำงานมากกว่า หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะ เพื่อลดตามอัตรานั่นเอง ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะที่เขาเขียนมานะ ก็สรุปแล้วจะเอาให้เต็มแท้งก่อน แล้วก็เผา หรือว่าถ้ามันมีเงินก้อนหนึ่งที่เราจะมาเผา อย่างเช่นว่า ยู เอส ที ซี นะ ที่เราไป ขอคืน แปดร้อย ล้านเนี่ย มันเป็นดอลลาร์ มันไม่ได้เป็นเหรียญ หรือว่าเขาได้อันนี้ไปแล้วเนี่ย มันเป็นดอลลาร์เนี่ย ก็เอามาใส่ pool นี้เพื่อ แปลงเป็นเจ้าตัวเหรียญ ยู เอส ที ซี หรือว่า LUNC แล้วก็เผาทิ้งนั่นเอง นะ แล้วก็อันดับที่ห้านะครับ ถอน ค่าธรรมเนียมจากการทำธุรกรรมทั้งหมดที่ทำโดยที่อยู่กระเป๋าเงินโปรโตคอลนะ ก็คิดง่ายๆก็ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สต่างๆ ก็เอามา burn ทิ้งนั่นเอง โดยเข้า pool นี้นะครับ คำแนะนำส่วนตัวนะครับ แคมเปญทั้งหมดนี้เป็นการเผาส่ง LUNC ไปยังที่อยู่การเผาไหม้ และส่งไปยัง โปรโตคอลนี้นะครับ อย่างที่ฉันพูดนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนค่าที่สามารถเผาแบบทวีคูณได้นะ ก็เผาแล้วเผาอีกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองอาจจะมี อาจจะมีลุงฮาวก็ได้นะครับ อาจจะดูตรงตัวส่วนนี้แล้วอาจจะมาพูดกันนะครับ เราเราดูอีกทีนะครับ เกี่ยวข้อมูลลึกๆนะ ผมก็ได้มาพูด แบบ เขาเรียกว่าอะไรคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไม่มีความสามารถทางด้าน computer engineering เท่าไหร่นะ ถึงแม้จะเคยเรียนมาบ้างนะ ก็ไม่ได้ลึกขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ได้เจาะจงนะครับ โปรโตคอลนะครับ ก็ต้องเคารพ โปรโตคอล อ่า Divergence ด้วยนะ นั่นคือความสามารถในการแลกเปลี่ยนนะครับ ได้ก็ต่อเมื่อ เป็นไปตาม peg นะ เท่านั้นนะครับ ก็คือ การที่จะ loop เนี่ย จะทำงานได้เต็มที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตาม แผนหรือ step ของมัน ถ้ามีอยู่ดีโดดขึ้นมา ข้าม step ไปมันก็ไม่เกิดผลนั่นเองนะ ก็แนวคิดนี้นะครับเป็นวิศวกรย้อนกลับนะ วิศวกรรมย้อนกลับนะ หรือว่าการหมุนวนทุกอย่างนะครับ loop ทุกอย่างนะครับ ซึ่งเรากู้คืน LUNC ที่อยู่ ที่ทุกอย่างเกิดขึ้น จากการชนโดย Mark เหรอ Mark Swap นะ นั่นคือจุดที่ อะไรเนี่ยคุกสิ้นสุดลง และนั่นคือที่เราสามารถกลับสู่ความรุ่งโรจน์ของเราได้นะ มันเป็นลักษณะในการ loop นะครับ loop บน burn ส่ง loop ได้อะไรประมาณนี้นะ ก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ในตัวอย่างข้างต้นนะครับ ก็ลองไปอ่านกันได้นะครับใน Commonwealth นะครับ ก็มีคุณดิจิตอลนะ ดิจิตอลนะครับ Army นะครับ ดังนั้นคุณต้องการเปิดอะไรเนี่ย เอ็ม เอ็ม เพื่อสร้าง ยู เอส ที ซี และขายบน Binance ดูเหมือนนี่จะแย่มากสำหรับความพยายามนะในการตึงณปัจจุบันนะ ก็หลายๆคนหลายๆมุมมองเริ่มออกมาดูว่า ความคิดนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นด้วยยังไงลองเข้าไปอ่านดู แล้วก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ
โอเคครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปหรือไลฟ์เต็มๆได้ในไลฟ์ย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูข้อมูลข่าวสารแบบเต็มๆครบถ้วนนะ ก็สามารถดูได้ในไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าดูในช่วงที่ผมไลฟ์ในแต่ละสัปดาห์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ